อันยอง สวัสดีค่ะ ฟอยนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆ ไป vlog ฟอยทำศัลยกรรมแก้หน้าอกครั้งที่สามค่ะ ครั้งนี้นะคะฟอยเลือกตัดสินใจที่จะทำที่จาเรมคลินิกนะคะ กับหมอหลุยค่ะ เพราะว่าดูรีวิวแล้วก็คือรู้สึกถูกใจแล้วก็ถูกโฉลกกับทรงหน้าอกของที่นี่มากๆนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปคลินิกแล้วค่ะ ก็คือตื่นเต้นมากๆ เอาจริงๆ คือนอนไม่หลับมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ เออ เพราะว่าห่างหายจากการทำศัลยกรรมไปนานมาก คือหลายปีแล้วที่ไม่ได้แบบว่าโดนบี้โดนอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ตื่นเต้นมาก แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่คลินิกนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จ้าถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จาเรมคลินิก ตอนนี้เราก็ถึงที่คลินิกแล้วนะคะ เราก็ทำการเซ็นใบเอกสารอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เราต้องมีผลตรวจเลือดมาด้วยอันนี้นะคะ ฟอยก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลมาแล้วนะ แล้วก็มีใบรับรองผลตรวจเลือดจากแพทย์ ก่อนหน้านี้ก็ดูไว้หลายที่เลยค่ะ แต่ว่าเพื่อนที่ทำแนะนำมาที่นี่เพราะว่า หน้าอกเพื่อนสวยมากก็เลยคิดว่าสนใจมาทำที่นี่ แล้วก็ครั้งแรกที่มาปรึกษาก็ตัดสินใจที่จะทำเลย ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิลิโคนกันก่อนนะคะ ระหว่างเราเจอพี่หมอนี่ให้ดูเลย ก็คือจะมีหลายยี่ห้อมากนะคะ นี่ก็จะมีเมนเทอร์แล้วก็ motiva เอาจริงๆมีสองยี่ห้อ แต่ว่ามีหลายรุ่นนะคะ ตอนนี้ที่ฟอยใส่อยู่เป็นคิดว่าน่าจะอันนี้ แต่ว่าเป็นทรงแบบเป็นทรงแบบแบนกว่านี้อีกนะคะ หน้าอกเดิมเหรอคะ ก็มันค่อนข้างที่จะต่ำแล้วซิลิโคนที่ทำอ่ะเป็นทรงแบบ low profile ซึ่งเวลาใส่เสื้อค่ะแบบเนี้ยมันจะทำให้ดูแบบไม่มีเนิน ไม่มีเนินเลย แล้วก็ดูแบบคือมันคือคือหน้าอกอะใหญ่ใหญ่ด้วยความกว้างของฐานนะคะ แต่ว่าไม่มีเนินเวลาใส่เสื้อผ้าก็จะดูแบบไม่ค่อยสวย แล้วก็เรื่องของริ้วเป็นรอยซิลิโคนนะคะเหมือนกับว่าคุณหมอบอกว่าเป็นเพราะว่าเราทำหน้าอกแบบใส่ใหญ่ไป แล้วตัวเราอะฐานหน้าอกเล็กก็เลยทำให้เป็นริ้วได้ค่ะ โอเคก็วันนี้นะคะเราเลือกเป็น ergonomic นะคะ motiva แต่ว่าเดี๋ยวลองเข้าไปปรึกษาคุณหมออีกทีว่าจะให้ใส่กี่ซีซีนะคะ ที่ถืออยู่อันนี้เป็น สามร้อยห้าสิบห้าซีซีนะคะ ก็ดูไม่ใหญ่มากนะ แต่จริงๆใส่ออกมาก็ใหญ่ เออแต่ว่าฟอยได้เล็กกว่านี้ แต่เดี๋ยวเราไปปรึกษาคุณหมอดูก่อนนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวได้เวลาปรึกษาคุณหมอแล้วนะคะ เดี๋ยวไปปรึกษาพี่หมอกัน จะเข้าไปปรึกษาคุณหมออีกทีนึงว่าขอเพิ่มมากกว่านี้ได้ไหม <laughs> เพราะว่าเป็นคนไม่มีเนื้อหน้าอกเลยถ้าทำออกมาสองห้าห้าก็คือจะเล็กมากแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนที่จะเริ่มทำกันอีกทีครั้งที่แล้วก็คุยกันไปแล้วแหละนะนี่รอบสามรอบสามตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ ถึงจะเป็นการทำครั้งที่สามแล้วก็แต่ก็ตื่นเต้นมากๆ นอนไม่หลับเลย อยากได้หน้าอกใหม่แล้ว
ก็โอเคสิ่งที่เราทำวันนี้เดี๋ยวเรา เราจัดการพังผืดเนาะเลาะออกมานะ เลาะเลาะพังผืดออกมา
เมื่อกี้ที่ไปตรวจมามีพังผืดค่อนข้างเยอะก็จะต้องทำหนักนิดนึงนะคะวันนี้
ใส่อันใหม่เข้าไปแต่เราอยากให้มันสูงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้มันมีเนินมากขึ้นเนาะ
ใช่
หมอเตรียมไว้ให้สองไซส์เลย
มีอะไร
สองเก้าห้ากับสามหนึ่งห้า
happy หน้าก็คือเปลี่ยนเลยเพราะว่าตอนแรกแบบเข้าใจว่าสองห้าห้าคือถ้าสองห้าห้าจริงๆมันก็ไม่ได้เล็กมากหรอกแต่สำหรับคนที่ไม่มีเนื้อหน้าอกเลยแบบฟอยฟอยคิดว่าสำหรับฟอยฟอยชอบแบบใหญ่กว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ยสามหนึ่งห้าไปเลย
อืม แต่หมอก็เตรียมไว้ให้ทุกไซส์แหละเดี๋ยวปรับไว้ให้ถ้าอันไหนมันเหมาะสมก็อันนั้นนะแต่หมอคิดว่าน่าจะ น่าจะได้แต่ก็เผื่อไว้หน่อย
แบบ happy มากเพราะว่าฟอยชอบแบบประมาณนี้เพราะว่าคิดว่าถ้ามาอยู่บนตัวฟอยน่าจะไม่ใหญ่มากพอดีตัวกว่า
เผื่อยุบ
เอาแบบว่าขอหมอว่าขอใส่ไซส์ใหญ่สุดที่จะใส่ได้
โอเค
เพราะว่าแต่คำว่าใหญ่สุดอะคือแบบใส่แล้วไม่เป็นริ้วเหมือนอันเนี้ย ของเก่าอะจำไม่ได้ว่าทำมาเท่าไหร่แต่ประมาณสามกว่าสามร้อยกว่าก็น่าจะประมาณสามสองห้าสามห้าประมาณนี้แล้วคือมันเป็นริ้ว น่าจะใส่เหนือกล้ามเนื้อแล้วก็ เป็นรุ่นของซิลิโคนด้วย
ถ้ามันสูงเกินไปมันจะตันนะ
อ๋อหมายถึงหนูจะดูเตี้ยดูตัน
อืม มันจะดู
อ่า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 
แน่นๆหน่อย พอหมอปรับให้ใหม่มันมันขึ้นมาแล้วบางคนก็
ชอบเลยชอบเลยพี่หมอ
บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะ
อยากจะบอกว่าประทับใจที่นี่มากๆ เพราะว่า
Wow.
ละเอียดมากว่าเอ๊ะตรงนี้นะตรงนี้นะแล้วก็มีการวัดอะไรแบบเรียบร้อยนะคะก็คือชอบตรงนี้มากเพราะว่าเห็นถึงความใส่ใจของหมอนะคะแล้วก็หมอน่ารักอารมณ์ดีนะคะ อืม สามร้อยนี่
อ่ะ
happy เลย
ได้เลยเดี๋ยวเราตรวจวัดรูปกันนะ
ได้ค่ะ
อาจจะต้องรอพี่ต้านิดนึง
คุณหมอตรวจละเอียดมาก ก็คือถ้าเกิดว่าเปิดเสื้อนะ ก็คือจะเห็นแต่แบบอะไรก็ไม่รู้ เหมือนคุณหมอเก็บกดจากไหนไม่รู้มาวาดบนตัวเรานะคะ แล้วคุณหมอก็น่ารักมากให้คำปรึกษาดีมากมากๆค่ะ แล้วก็การเตรียมตัวก่อนผ่าตัดของฟอยนะคะ ก็ไม่เยอะค่ะ ก็มีงดแอลกอฮอล์นะคะ ใครสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย ก็งดต้องงดเป็นแบบเดือนสองเดือนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็งดวิตามินอาหารเสริม แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ก่อนจะมาผ่าตัดวันนี้ก็มีงดน้ำงดอาหารมาค่ะ ตั้งแต่ตีสามเดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องผ่าตัดแล้วตื่นเต้นมากๆเลยทุกคนเป็นกำลังใจให้ฟอยด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องผ่าตัดนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้ ใกล้จะถึงเวลาจริงๆแล้ว คือจะถึงแล้ว เอาเป็นยังไง ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นกว่าเดิมอีก คือตื่นเต้นแบบ อะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้พูดเสียงเริ่มสั่นแล้วนะคะ ก็อยากให้เสร็จตอนนี้เลย <laughs> อยากให้ผ่านเวลานี้ไปเร็วๆนะคะ ดูบรรยากาศห้องผ่าตัดแล้วก็ไม่น่ากลัวนะ อืม ไม่น่ากลัวเลย คิดว่าไม่น่าจะเจ็บ อืม ใช่ ดูพี่พยาบาลก็สวยแล้วก็น่ารักดี ก็น่าจะใจดีมือเบานะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวจะเริ่มทำแล้วนะคะ ก็จะต้องดมยาสลบ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันทีตอนได้น้องนมใหม่แล้วนะคะ ตื่นแล้วนะคะทุกคน หนูผ่า หนูผ่ากี่ชั่วโมงนะคะ
ชั่วโมงเลยค่ะ
ผ่าสามชั่วโมง จะผ่าเร็วกว่านี้ แต่ว่าเคสหนูแก้ยากมาก ไม่รู้ ไม่ได้คุยกับหมอเลย นี่เพิ่งตื่น แล้วก็จะ มาอัปเดต สามวัน เจ็ดวันนะคะ แล้วก็ สิบสี่ วันอีกทีนึงนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟอยนะคะ วันนี้ฟอยก็มา follow up หน้าอกนะคะ หลังจากที่ทำไป สิบ วันค่ะ กับพี่หมอ แล้วก็ อืม เรามาทำอะไรอะ ค่ะ ฟอยนะคะ วันนี้ฟอยก็อยู่ที่จาเรมคลินิกนะคะ วันนี้ฟอยมา follow up หน้าอกนะคะ หลังจากที่ทำไป สิบสี่ วันค่ะ แล้วก็มาตรวจแผลกับพี่หมอค่ะ สิบสี่ วันที่ผ่านมาถามว่ามีอาการอะไรไหม ก็ คือก็มีตามปกติที่แบบผ่าตัด แต่ว่าไม่ได้เจ็บเท่าที่คิดเอาไว้อะค่ะ ช่วง ห้า วันแรกก็สามารถออกไปข้างนอกได้แล้ว แอบออกไปกินข้าวมาด้วย วันนี้นะคะ เป็นวันที่สามหลังจากที่ผ่านะคะ ก็คือ ตอนนี้อยู่ร้านโอมากาเสะงงมาก รู้สึกว่ามันสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บอย่างที่คิด เหมือนเกือบกลัวเกินเหตุไปหน่อย เปลี่ยนไปเยอะนะคะ เพราะว่าจากอันเก่าอะซิลิโคนอันเก่ากับอันเนี้ยมันคนละทรงกันเลย
ทุกคนมันเป็นทรง low profile low profile ก็คือแบบต่ำ สามเจ็ดห้านะสามเจ็ดห้าเนี่ยลองเห็นแบบนี้ก็คือไซส์สามเจ็ดห้าลองดูข้างๆมันไม่มีแบบความแบบ curve เป็นหน้าอกมันเป็นเหมือนจาน
เรื่องของรูปทรงก็คือเปลี่ยนอยู่แล้ว แล้วก็ดูไม่ใหญ่เกินตัว ดูแบบใส่เสื้อผ้าแล้วสวย มันดูพอดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เออดูเหมือนเรามั่นใจในการแต่งตัวมากขึ้น เวลาไม่มีบาร์อะไรอย่างเงี้ย
Wow.
หรือไม่มีบาร์ปีกนกที่คอยแบบว่าดึงหน้าอกเราไว้อะ มันก็จะเป็นรอยซิลิโคน
ตอนแรกหน้าอกตรงเนี้ยเป็นริ้ว หมอบอกว่าใส่ใหญ่เกินไปแล้วก็ใส่เหนือกล้ามเนื้อแต่รอบนี้คุณหมอใส่ให้ใต้กล้ามเนื้อแล้วก็ใส่ไซส์ที่พอดีกับเรานะคะก็เลยไม่เห็นเป็นริ้วซิลิโคนอันนี้ก็คือชอบมากๆค่ะ
รู้สึกว่าหน้าอกเราอะมีเนินขึ้น เวลาถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ย คือจะเห็นเนิน คือหน้าอกเดิมอะมันไซส์ใหญ่กว่าก็จริง แต่ว่าหน้าอกเนี้ยมันไซส์เล็กกว่า แต่มันพุ่งกว่า มันก็เลยดูแบบดูสวยกว่า เหมือนเป็นหน้าอกคนจริงๆมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ เราก็ใส่เสื้อแบบแบบเว้นอย่างนี้ไม่ได้อะ แต่ตอนนี้เราใส่ได้แล้ว เออ เพื่อนก็เลยบอกว่าเออดูเรามั่นใจขึ้นค่ะ
อ่ะก็ทำไปแล้ว เดี๋ยววันนี้สิบสี่วันเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะ
ก็ได้คุยกับคุณหมอแล้วนะคะ จากที่ปกติตัวเองอะดูหน้าอกตัวเองในกระจกอยู่แล้วก็ชอบอยู่แล้ว แต่ว่าพี่หมอก็ตรวจแล้วก็บอกว่าเออหน้าอกเราสวยจริงๆ เออไม่คิดว่าทำออกมาแล้วจะแบบว่าดูดีขึ้นได้ขนาดนี้ เพราะจริงๆแล้วอะเคสของฟอยเป็นเคสที่แก้ยากมากๆ
เมื่อก่อนอะนมฟอยจะค่อนข้างต่ำนะคะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูจะค่อนข้างต่ำมาอย่างนี้เลยแล้วก็ไม่มีเนินหน้าอกตอนนี้นะคะมีเนินหน้าอกแล้ว
เคยไปถามหมอเกาหลีอะไรเงี้ยเขาก็ไม่แก้ให้ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าเตรียมใจไว้แล้วว่าเออมันอาจอาจจะออกมาไม่สวยหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเอออาจจะแบบสวยแต่แบบไม่ค่อยสวยมากแต่พี่หมอบอกว่าอันเนี้ยคือสวยเลยอืมในเคสแก้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยก็คือชอบในเรื่องของรอยแผล พี่หมออ่ะเขากลัวฟอยอ่ะจะมีรอยแผลเป็นเยอะ เพราะว่าทำผ่าหน้าอกมาครั้งนี้ครั้งที่สามแล้ว ถ้าเกิดว่าผ่าผ่าครั้งนี้แล้วกรีดแผลใหม่ก็จะกลายเป็นสามแผลเลยแต่พี่หมอเขาก็เลยเลือกที่จะกรีดแผลเดิมให้ เพราะฉะนั้นรอยแผลก็คือจะเป็นแผลเดิมก็ไม่มีแผลเพิ่ม เท่ากับว่าเออก็แบบรอยแผลเท่าเดิมอะไรอย่างนี้
Wow.
แล้วก็เย็บหน้าอกให้หน้าอกมันแบบว่ากระชับขึ้นไปข้างบนด้วย แล้วก็พี่หมอก็ชมว่าฟอยอะดูแลตัวเองดีมาก ใส่ support bra ทุกวันก็เลยทำให้หน้าอกสวยแล้วก็ได้รูปแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็คือต้องใส่ต่อไปอีกหกเดือนค่ะ
ยังใส่ support bra อยู่แล้วก็ใส่สายรัดนะคะอย่าให้ดู นี่ก็คือแบบแต่งตัวเนียนๆอันนี้มันปิดได้ไงเวลาถ่ายรูปเห็นปะ
รอดูหน้าอกของฟอยนะคะ อัปเดตอีกทีครั้งต่อไปนะคะ มาดูกันว่าจะสวยออกมาขนาดไหนนะคะ
สวัสดีค่ะ ฟอยค่ะ วันนี้นะคะ ฟอยมาอัปเดตหน้าอกหลังจากแก้ไปครบหนึ่งเดือนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เป็นหน้าอกของฟอยหลังจากที่แก้ไปครบหนึ่งเดือนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ โอเคไหมคะ อันนี้นะคะ หน้าอกของฟอยนะคะ ฟอยก็ต้องบอกเลยว่ากว่าจะได้มาอันนี้นะคะ ก็ต้องดูแลอย่างดีมากนะคะ นอกจากพี่หมอจะทำสวยแล้ว เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ก็ใช้ชีวิตแบบว่าอย่างระมัดระวังนะคะ หน้าอกของเราก็จะสวยเข้าที่แล้วก็ได้รูปค่ะ อันนี้นะคะทำไป
Okay.
สามร้อยสิบห้า ซีซี ก็รู้สึกว่าพอดีกับตัวมากๆ ตอนนี้น้ำหนักผอมลงก็ไม่เกิดเป็นริ้วรอบซิลิโคนแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยก็คือถ้าผอมลงนิดนึงก็คือจะเกิดหนักเลยนะคะ อันนี้ก็คือ happy มากๆที่แบบว่าเพราะปกติน้ำหนักของคนเราเราจะทั้งเพิ่มแล้วก็ลดอยู่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็น้ำหนักลงมาเยอะมาก แต่ว่าหน้าอกก็ไม่มีริ้วไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็ happy กับหน้าอกอันนี้มากค่ะ
Wow.
ส่วนตัวแล้วเนี่ยคือที่บ้านคุณแม่เนี่ยจะชอบมาก เพราะว่ารู้สึกพอดีตัวแล้วมันก็สวยเหมาะสมกับวัยมากกว่า คุณแม่ก็ happy ตรงนี้มากๆเลยค่ะ ส่วนเพื่อนก็ชมว่าเออถ่ายรูปสวยขึ้นดูแบบเข้ากับตัวเองมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ หลังจากที่แก้หน้าอกอันนี้มาก็แต่งตัวแบบแหวกหน้าอกตรงกลางได้ ก็ happy กับการใส่เสื้อผ้ามาก เพราะว่าสามารถใส่ได้ทุกแบบ แล้วก็สวยทุกแบบ เสื้อในอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยซื้อมาตั้งแต่หน้าอกอันเก่าแล้ว แต่ว่าเมื่อก่อนคือตัวเนี้ยใส่ไม่ได้ เพราะว่าแบบนมมันจะต่ำมาก แล้วทำให้แบบว่าใส่ตรงเนี้ยแล้วเห็นจุกขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือใส่ได้แล้ว แล้วก็ happy มากค่ะ
Wow.
คุณหมอเก่งมากค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกเคสฟอยเป็นเคสที่แก้ยากมากๆ เขาแก้ด้วยแบบฝีมือเขาล้วนๆนะคะ ก็สามารถทำให้หน้าอกของเราเนี่ยสวยแล้วก็เป็นปกติได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ไปปรึกษามาก็คือเข้าใจว่าหน้าอกของเราเนี่ยแก้ไม่ได้แล้วแน่เลยอะไรแบบเนี้ย
โอเค
พอหลังจากที่ทำที่นี่ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็ไม่ยากขนาดนั้น คือถ้าเกิดว่าหมอเก่งทุกอย่างก็จบ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะคะ ที่อยากมีหน้าอกที่สวยหรือว่าใครที่มีปัญหาหน้าอกทำมาแล้วไม่ชอบไม่ happy กับหน้าอกของตัวเองนะคะ ก็แนะนำมาที่จาเรมคลินิกได้เลยค่ะ เพราะว่าหมอหลุยเนี่ยเก่งมากๆ ฟอยการันตีเลย เพราะว่าจากหน้าอกตัวเองแล้วคือหน้าอกตัวเองตอนนี้สวยมากแล้วก็ happy มากนะคะ แผลก็สวยคือทุกอย่าง happy ดีไปหมด แนะนำเลยว่าถ้าทำที่เนี่ยจะไม่ผิดหวัง ยิ่งใครถ้าเกิดว่าอยากจะทำรอบแรกนะ อยากทำครั้งเดียวจบไม่อยากเจ็บตัวแบบ สองสาม ครั้งแบบฟอยนะคะ ก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ ทีเดียวจบจริงๆ นี่ก็จะเป็นหน้าอกสุดท้ายของฟอยแล้วค่ะ ฝากจาเรมคลินิกด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เหตุผลที่เลือกคลินิกนี้ก็เพราะว่า พูดพูดตรงๆก็คือไปดูหมอดูมา แล้วเราก็เอาชื่อคลินิกมาเรียงเรียงกัน แล้วก็เปิดไพ่ดูแล้วหมอดูก็บอกว่าเออทำที่เนี่ยปังนะ ฉันก็เลยมาปรึกษาเลยวันรุ่งขึ้น อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ เรื่องจริงเลย แล้วก็ไปดูรีวิวมาแล้วชอบ คือถ้าเกิดว่าหมอดูบอกว่าเออที่เนี่ยปังนะ แต่ดูรีวิวแล้วรู้สึกว่าแบบมันเป็นบล็อกเกิน มันไม่ธรรมชาติก็ไม่เอาอยู่ดีนะคะ
Okay.
ก็คือดูรีวิวแล้วสวย ก็เลยรู้สึกว่าเออโอเค ที่นี่น่าจะตอบโจทย์เรา เราก็เลยเลือกที่นี่นะคะ เราเหนื่อยกับการศัลยกรรมมากแล้ว เราอยากแบบทำเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ก็เลยแบบว่าเอองั้นเลือกที่ดีที่สุดไปเลยดีกว่า